โมทนาขอบคุณต้อนรับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เรียนเชิญสายทานศรัทธาญาติโยม
ดีดีสนุกสนุกคน
เดิน
คนรวย
คน
ทางมาจากไหนครับ
ทุกท่านทุกคนด้วย
คนเยอะเดินทางมาจากโน่นสับชุก
นะ เรามาร่วมด้วยช่วย
อ๋ออยู่สามชุกใกล้ๆ
สับชุก
กันติด
เนี่ย
สับชุกสับชุก
ผ้าป่าลอยฟ้าสักใบได้กำไรหนึ่งเส้น
อ๋อ วันนี้มากี่คนครับ
เนี่ยสองคนกับพวกอะ
นะเป็นบุญกุศลเจตนา
อ๋อ
ติดตามติดตาม
เป็นกองบุญ
สวัสดีครับผม
ประจำ
หนึ่งเดียวเลยที่รับวัตถุ
อ๋อ เออ
ชอบ
มงคลได้ ใครจะ
ฮะ
ติดติดตาม
ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเชิญเนอะ
โอ้โห ใกล้ๆนี่ไม่ได้พลาดเลยมาตลอดเลย
ครับผม
เออ
ราคาใจพี่น้องจ๋า
แล้ววันนี้จะร้องไห้อีกวันไม่ต้องร้องแล้วนะพอแล้วนะ
นะ ราคาใจเช่นกัน
วันนั้นเห็นน้องร้องไห้แล้วเป็นยังไง
ส่วนใครที่
ร้องร้อง
บ้าง
ไหว้พระขอพรด้านนอกแล้ว
ก็เสียใจร้องไห้ไอเราก็ร้อง
อืม
เข้าไปด้านในได้เฉพาะแผ่นทอง
เราก็ร้องไห้แทนเขาด้วยเนาะ รัก
อ๋อ
เท่านั้นเนอะ
มันมันก็แปลกนะแปลกพอเข้าร้องไห้
เข้าไปด้านในเฉพาะแผ่นทองเพื่อที่
ดูน้ำตาซึมปลาเข้าเลยดูนะ
ไปกราบขอ
มันก็
ครับ
พร
แปลกๆแต่ยังว่าทำคอนเทนต์ตามหลักไม่น่าทำนะพูดถึง
ปิดทององค์หลวงพ่อดำองค์หลวงพ่อขาว ที่ เราให้ความเคารพนับถือศรัทธา
พูดถึงแต่ผมว่าไม่น่าทำหรอก
ครับ
กราบไหว้
ทำอะไรต่ออะไรมาคิดดูอีกที
หลวงพ่อดำชอบวิทยุเนอะ
น้องเขาดังใช่ไหม
บอกเป็นในในเผื่อใครจะบอกหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อประสบความสำเร็จจะได้มา
เหมือนดังก็เหมือนมีคน ตาม เรียนแบบอะไรต่ออะไร ตอนนี้พี่
นำวิทยุมาไหว้หลวงพ่อใช่ไหม
ลุงเปิ้ลลุงเปิ้ลเขาบอกว่า ไม่ต้องอะไรแล้วภาษาอะไรครับพระพุทธเจ้ายังมีคนอิจฉา
ดังนั้นแล้วก็ ศรัทธาคนดีนักบุญคนรวย
ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วภาษาอะไรกับน้องจะไม่มีคน
เราเดินทางมาถึงตรงนี้
ครับ
อิจฉา
ร่วมบุญกันก่อนเลย
มันต้องมีคนอิจฉา
ครับผม
นะ
นั่นแหละ
ร่วมบุญกันก่อนใครจะบูชา
อืม
แต่ผม
พระประจำวันเกิด
คิดไว้ว่าเนี่ยคนต้องเยอะ
เกิดวันไหน
ครับ
ปักวันนั้นเท่าไหร่ก็ได้
ยังเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวอยู่
โอ้โห
แล้วแต่ศรัทธาเนาะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธา
ประจำ วันวันไม่เคยดูใครก็ดูแต่น้องต้นข้าวเพราะว่า
ครับ
ต้อนรับญาติโยมคนรวย
ปีหน้ามาจะเจอกันไหมที่วัดหนองเพียนเนี่ย
โมทนาบุญด้วย
มามา
เจ้า
ขอให้
แต่
ภาพขอจองวันที่ 13 มกราปีหน้าเนี่ย
รวยกันทุกคนเชียว นะ
จองแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้
เดินทางมาถึงตรงนี้เป็นโอกาสดีนาทีรวย
เมื่อกี้เมื่อกี้ดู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 ไลฟ์สดของพี่นะมั้ง ไอ้ของพี่สิที่พี่พูดว่าเขาจองมาที่มากระสอนสุพรรณ
ให้กับคณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาร่วมบุญด้วยกัน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
13 มกราปีหน้า
นะ เวลา
สิบ
มาเต็ม
ดีๆตรง
สามมกราปีหน้า
เต็มเลยกับสอนสุพรรณเนี่ย
นี้เดี๋ยวใครจะไปทานเลี้ยงเนี่ยไปติดต่อคณะกรรมการได้เลย
เออ ยังนึกเอ๊ยยังไม่ทันจะเล่นเลย ยังไม่ทันจะเล่นจองปีหน้า
ใกล้เวลาที่
พรุ่งนี้
ที่ไหนพรุ่งนี้ที่ไหน
เราจะได้
ที่
เข้ายังนั่งเก้าอี้แดดชักลมลม
เราขวัญ
แล้วฟันแล้วก็ต้องดู
ชักเย็นแล้ว
เจ้าภาพ
พี่
เชียว
จัด
นะ
สองวัน
แดดชักลมลมชัก
น่ะ สองวันแล้วไง
งานเดียวจัดจ้างสองวัน
เย็นเพราะว่าเดี๋ยวสองทุ่มต้นข้าวจะขึ้น
อ้าว
จะไปไหมวันนี้ไปด้วยกัน
เวทีทำการแสดงแล้ว
งานอะไรอ่ะ
นะแล้วเมื่อสัก
งานบวช
โอ้โหส่งส่งงานแล้วเล่นสดป่ะ
ครู่ได้ทราบข่าวแว่วๆปีหน้าเต็ม
เล่นสดกับวงสุปิยาแบนด์
รูปแบบเลย
อ๋อลุงเขาเอง
นะ
ครับ
เพราะแต่เขาเข้ากันนะ
อย่างไรแล้วก็ต้องขอโมทนาต้อนรับ
พูดถึงแต่เขาเล่นดีมากนะวง
สำหรับสถาญาติโยมบูชาพระประจำวัน
เล่นวันนี้วันวันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แล้วก็ประลืน
เกิดด้วยขอให้รวยขอให้
เล่นสองวันเลย
สองวันเลย
รวยเนอะ
อ่ะดูพี่ไลฟ์สดดีป่ะ
นะขอให้รวยโมทนาบุญดี
แจ่มดิ ยังชอบแจ่มแจ่ม
โมทนาบุญรวย
อืม
ก็ติดตามพี่ประจำ
สำหรับศรัทธาญาติโยมคนดีทุกท่านทุกคนด้วย
ครับผม ก็เอาสุดท้ายนี้เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานหน่อยครับ
นะมาวันนี้โชคดีกว่าใคร
อ้าว อ่าเชิญพี่น้องทุกคนนะวันนี้
เพราะมาทำบุญที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่
มามามา
นะ
ร่วมสนุกกับ
ทำบุญที่นี่ดีกว่าที่ไหนทำบุญที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่พระป่าลอยฟ้าสักใบเป็นประถมมงงคล
วงนั่น วงตีกิ่งแก้ว โคราชแล้วก็มีน้องต้นข้าว รับเชิญ
มาก็ให้เยอะๆมา
เลย รับกำไรหนึ่งเส้นเนอะ
มาเที่ยววัดหนองเพียนกัน
เอาบอกน้องต้นข้าวหน่อยว่า
นะ ขอบคุณโมทนา
เป็นกำลังใจให้ตลอดวันนั้นร้องไห้ตาม
เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยโห
จ้า เวลาคณะกรรมการของแม็กแบงค์เราก็จับสายสวรรค์อธิษฐานเลย
ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนก็ ดูไลฟ์สดตลอด
เออ อย่าไปร้องไห้ให้คนที่
นะ จะถ่ายรูปกับแบงค์
ใช่ใช่
เขาไม่อันนี้กับเรา
กับบุญก็ได้เช่นกันเพราะทุกแบงค์ทุก
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีผมว่า
เพราะว่า
ใบ
ไม่ดี
เกิดจากใบ
คนรักเป็นล้าน
ใช่คนเกลียด
โมทนาพี่น้องจ๋า
คนคนเกลียดสักสิบคนยี่สิบคนโอ้โห
น้องนกจบอธิษฐานเงินทอง
ไม่น่าหรอก
ในการ
พูด
อืม
ติดพระป่า
ถึงผมว่าไม่น่านะ
คนรักเป็นล้าน
ลอยฟ้า
นั่นแหละ
เรา
คนรักเป็นล้าน
เรา
อธิษฐานบุญรวยอธิษฐานบุญรอ
ยังว่า ทำท่ามดูก็มีแต่คนรัก
นะใครติด
เออ
เออ
พระป่าลอยฟ้าขอ
พูดถึง
เออ
ให้
อะขอบคุณ
นั่นแหละ
สมหวังสมปอง
มาก
ครับ
ดัง
ครับขอบคุณ
ผม
ปรารถนา
ครับ
ขอบคุณครับ
เชียว
เออ
นะใครบูชาพระประจำวันเกิดขอให้
ได้ที่ยัง
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปไหม
โชคดีโชคดีตลอดปีตลอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นนะ
ไปเข้าข้างในไง
ไปเนอะ
อ๋อโอเค โอเค
นะ
ก็รีบมาแต่มันหวังเลยเหรอ
ใครยังไม่ได้ต่อแบงค์เศรษฐีต่อบารมี
เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
ก็
รวยเนี่
เออ
วันนั้น
ยเชิญด้วย
วันนั้นที่เล่นที่โน่นน่ะพอต้นข้าว
นะ บุญกุศลทอดสะพานรอพี่น้องจ๋า
พอต้นข้าว เลิกร้องผมก็กลับ
พระอินทร์จะได้ชื่นชมพระพรหมจะได้โมทนา
เนี่ยมันอยู่งานเนี่ยพอเขาเลิกร้องผมก็กลับ
นะติดพระป่าสร้างวัด
อ๋อ
แล้วนี่เขาเล่นเป็นที่แท็กมันเนี่ย
กันเข้าไว้ เราบอกว่าจะไปก็ด
ฮะ
เนี่ยเล่นสดแล้วเล่นอะไร
ี มาก็ดีมีประโยชน์
เอ่อ backing track
ก็ใช่ดิ
เพราะว่าไม่ได้มากับวงเขา
ได้สร้างวัดของเราด้วยหัตถา
มันไม่สนุกมันเล่นสดนี่
backup back backup ไม่มี
ได้ปิดทององค์พระปฏิม
เออ
ต้องจ้างเต็มวง
า นิรนาคือบุญกุศลศรัทธา
ถึงจะเป็น ดนตรีสด
แต่เครื่องเสียงเขาดี
ตามสัจเจตนาของญาติโยม
ใช่
เครื่องเสียงเปียบเลย
ทุกท่านทุกคนด้วยโอ้ชื่นใจติดพระบาทลอยฟ้า
อืมแต่ว่าถ้าวงของเขาก็คงร้องเองเอ่อ backup ของเขาเองแหละ
หนึ่งแบงค์หนึ่งใบบุญเชียว
ประมาณนั้น
นะ ขอให้โชคดี
เฮียเฮียวิชัยทำไมโอ้โหให้
ขอให้โชคดีจะทำอะไรก็ให้เป็นเงิน
ซื้อไม้ให้
โอ
เป็นทองเน้อะ
ผมไปเที่ยววัดโน้นน่ะ
จะพูดจะจาก็ขอให้เป็นเงินเป็น
เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ฮะ
โน้นน่ะ
ทองจ้ะ
วันนั้น
นะสำหรับต่อแบงค์เศรษฐีต่อบารมีรวย
ที่กับที่กับพูดนะเท่าไหร่ต้อง กี่แสนสี่แสนห้าแสน
ต่อโชคต่อราบต่อ
ฮะ
ห้าแสน
วาสนาต่อสิ่งดีๆ
ห้าแสนกว่าไม่นะ
ให้กับตัวเรา
ไม่ก็ไม่ก็ไอไอไอ้นายเอีย
จุดธูปจุดเทียนด้านนอกเนอะ
เอียเอีย
น่ะ
นะดอกไม้วาง
ไม่ก็เอียน่ะ
ป้าโถเนี่ยเห็นไหมมีคนรักตั้งมากมาย
ด้านหน้าเช่นกันอธิษฐานบุญ เราบอกว่าบูชาพระพุทธ
จะไปแคร์อะไรกับคนที่เขาชัง
แต่วันนั้นไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
บูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์นะ
มันติดกันนะ มวยลิเก
ธูปสามดอกบูชาพระพุทธ
ไทยรถแห่ กองในการ
เทียนหนึ่งเล่มบูชาพระธรรม
ไอ้เพื่อไอ้ตอนนั้นพี่ไปถ่ายป่ะ
ดอกไม้หนึ่งกำบูชาพระสงฆ์จ้า
โอ้โห มันฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
นะ
แล้วคนเข้ามาจับติ้วกันเยอะเห็นไหมล่ะ
ทั้งดอกไม้ธูปเทียนทองพร้อม
สี่ห้าพันคนมันก็จับติ้ว
มันไปไหม
standby รอ
ไป
ของเคียนนะ
นะจุดธูปบูชาพระพุทธ
ไปสองคืน
จุดเทียนบูชาพระธรรม
ไปสองคืนเลย
เออ
คืนแรกไปดูมวย
ดอกไม้หนึ่งกำบูชา
คืนที่สองผม
อ๋อ
พระสงฆ์
ยังไม่รู้เลยนะ
คิดว่าไปเอาไปตักไข่ปลา
นะ เขาบอกว่าอยากจะ
ไม่ได้ตักแล้วไป
ได้ข้าวให้ลงนา
รอไม่ไหวอะ ขนาดไปแตะหัวค่ำยังคนแค่ยังโน่นป้องเมนเนาะ
อยากจะได้ปลาให้ลงหนอง
โอ
โอ้โห
อยาก
้
ไกลจัด
จะมีเงินทองต้องขยันอยาก
คิดว่าไปตักไข่ปลาเอาตู้เย็น
โอ้โห
ขึ้นสวรรค์ทำบุญเนอะนะ
ไปไม่ทันพวก ไกล คนมีเยอะ
อยากจะได้ปลาให้ลงหนอง
คิวยาวใช่ไหม เออ
อยากมีเงินทองให้ขยัน
ครับครับ คนเยอะคนเยอะ
แล้วมาใครคนเดียว
อยากขึ้นสวรรค์ทำบุญ
มาคนเดียว
อ้าวตอนนี้เห็นพี่อะไรมาด้วยเห็นพี่
เลย เพราะเขาบอกว่าจะทำบุญก็ต้องอาศัย
อ๋อนู่นฮะเวที
ไม่ใช่เห็น
สัตว์นี้
ผมครับครับสวัสดี
จ้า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 
ติดผ้าบาทลอยฟ้าปั๊บแจกกำไรปุ๊บเลยอ่า
ครับผม อ้าวนี่ครับ
รับรองบุญดีมีกำไร
นี่ก็เป็นกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC
นะใครบูชาพระประจำวันเกิดขอให้โชคดีโชคด
แฟนเพลง บอกไว้แล้วว่ามีคนรักเป็นล้าน นะครับ
ี
จะไปใส่ใจคนกระจิบเดียวที่ไม่รักเรา
โชคดีกว่าใครบอกกันไว้อยู่ด้านหน้าเลย
เพราะว่า คนพร้อมที่จะร้องไห้กับเรามีตั้งเยอะแยะนะ
นะ ใครจะบูชา พระประจ วันเกิดใครจะหมุนเวียนเปลี่ยนแบงค์แลกสตังค์ก็
เนี่ยอย่าง ลุงเขาเนี่ยคุณตาเนี่ยเขาก็มาตลอดนะ
ที่กองอำนวยการ
ตามทุกงานนะครับ เนี่ยเขาก็รักนะเขาก็มา
นะ ใครจะหมุนเวียนเปลี่ยนแบงค์แลกสตังค์ก็ที่กองอำนวยการเช่นกัน
นี่เห็นไหม เขาก็มาตลอดนะฮะ
ในเมื่อ
มาให้กำลังใจเนาะ
อาโอกาสเวลาเป็นเจตนาบุญกุศลตั้งใจ
ถ้าอยู่แถวเนี่ยสามชุกคลองเคียนแกก็ไปแกบอก
อ่าที่ อ่าคณะสัตยาญาติโยมคนรวยเดินทางมาถึงในสถานลานบุญของอาวัดหนองเพียนของเราในวันนี้วันที่
คลองเคียน สามชุก เนี่ยวันนี้ก็มาที่หนองเพียนอีก เออเมื่อวานก็ชมที่ เอ่อทับหลวง
อ่าสองของงานถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเจตนาที่ดีที่เราจะได้มีโอกาสสั่งสมบุญกุศลกันเข้าไว้
เออ ก็ถือว่านี่แหละฮะ เอาบรรยากาศหน้างานวันนี้ก็ม
กับไหีว้ขอพร
ดอกไม้
ปิดทององค์หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาว
มีพวงมาลัย นะฮะ เอาไปให้
นะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดหนองเพียนพี่น้องจ๋า
น้องหน้าเวทีได้นะครับ รายได้เข้าวัดนะครับ
รวมบุญกันก่อนโมทนากันก่อนในคืนนี้เดี๋ยวจะได้ไปอ่ารับชมน้องต้นข้าวร้องเพลงให้พวกเราฟังนะสำหรับแม่ยกแหวนขับ
รายได้เข้าวัด
FC นะวันนี้อ่ามีโอกาสที่อ่าได้เดินทางมาอ่ายังบริเวณงานประจำปีวัดหนองเพียนตรงนี้ต้อนรับเรียนเชิญกันก่อนดอกไม้ธูปเทียนคนละชุด
อะ เมืองหนองเพียน รักตนต้องเย็น
นะปัจจัยใส่ตู้ตามกำลังศรัทธา
มันเล่าเรียน รัก
แล้วแต่เจตนาตั้งใจ
วัดหนองเพียนต้องพัฒนา
เผื่อใครบอกฉันอยากถวาย สังฆทานสักหนึ่งชุดนะตอนนี้พระคุณเจ้าพร้อมรออยู่แล้วเช่นกันสำหรับศรัทธานะญาติโยมคนรวยทุกท่านทุกคนที่อามีเวลาโอกาสเดินทางมาถึงก็ต้องขอต้อนรับโมทนา
เอาบรรยากาศหน้างานครับทุกคน พาทุกคนมาดูมาชม
ในบุญกุศลตรงนี้ด้วยเลยนะ
มา ดูบรรยากาศนะครับดูพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงกำลังทยอยมา
อย่าลืมเนอะพวงมาลัยพวงละ 20 บาทเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว
ที่หน้างานเนาะ
วันนี้เรามีอาเศรษฐีใจดีให้การสนับสนุนอาภาปาลอยฟ้าด้านหน้าจ้า
มา ชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าววันนี้ขึ้นสองทุ่ม บนเวที นะฮะ
นะ ขอบารมีพระบาลอยฟ้าสักใบพอมอบแบงค์ให้คณะกรรมการอธิษฐาน
กิ่งแก้วนะครับโคราชนะครับ ประมาณนั้น
จับสายสวรรค์ไว้เนอะนะ จับสายสวรรค์เข้าไว้ เราจะได้รับบุญรวยไปด้วยกันเลย.